ในช่วงปี 2014 ชายหนุ่มคนหนึ่งถูกพบว่ากลายเป็นร่างไร้วิญญาณอยู่ภายในสุสาน ซึ่งตั้งอยู่ณใจกลางเมืองของมหานครลอนดอน ทว่าอีก3อาทิตย์ต่อมา ก็ได้มีการค้นพบร่างของชายหนุ่มอีกคนหนึ่งในบริเวณเดียวกัน ณ ตรงจุดนี้ เจ้าหน้าที่นักสืบพบหลักฐานว่าชายหนุ่มทั้งสอง มีความเกี่ยวโยงกันในเรื่องของความสัมพันธ์ พวกเขาจึงได้รีบทำการปิดคดีนี้ลงในทันที แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปได้เพียงแค่ไม่นาน ก็ปรากฏว่าได้มีผู้มาพบร่างของชายหนุ่มอีกคน อยู่ในสถานที่ใกล้เคียงกันกับชายหนุ่มทั้งสองคนก่อนหน้านี้ และเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้จะเป็นอย่างไร อะไรคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของคดีนี้กันแน่ ผมขอเชิญผู้ชมทุกท่าน เดินทางไปหาคำตอบของเรื่องราวนี้พร้อมกันได้เลยครับ เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายฤดูร้อนของปี 2014 ระหว่างที่หญิงสาวคนหนึ่งกำลังนำสุนัขของเธอออกมาเดินเล่นในช่วงบ่ายแก่ๆของวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง ซึ่งในวันนั้น หญิงสาวผู้นี้ได้จูงน้องหมาที่น่ารักของเธอผ่านไปยังบริเวณสุสานของโบสถ์เซนต์มาร์กาเร็ตแอนติโอกซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของเมืองลอนดอนณประเทศอังกฤษ และในตอนนั้นเองที่เหมือนกับว่าน้องหมาของหญิงสาวผู้นี้จะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างมันจึงได้แสดงอาการเห่าหอนออกมา ก่อนที่จะพยายามลากเจ้านายให้เดินไปตามทางที่มันต้องการ ซึ่งหลังจากที่หญิงสาวเดินตามน้องหมามาได้สักระยะหนึ่ง ในที่สุดเธอก็ได้ไปหยุดอยู่ตรงต้นไม้ต้นหนึ่งภายในสุสาน ทว่าในตอนนั้นเองที่สายตาของหญิงสาวผู้นี้ได้ไปสะดุดอยู่กับร่างของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ซึ่งกำลังนอนแน่นิ่งอยู่ตรงสุดสายปลายทางที่น้องหมาได้นำเธอมาพบ และเพียงแค่แวบเดียวหลังจากที่หญิงสาวได้มองร่างของชายหนุ่มผู้นี้เธอก็มั่นใจได้ 100% เลยว่า เขาน่าจะไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไปแล้ว เพราะเนื่องจากสีผิวตรงบริเวณใบหน้าของชายหนุ่มนั้น เริ่มที่จะแปลเปลี่ยนไปเป็นสีน้ำเงินอมม่วง และเขาก็น่าจะเพิ่งมีอายุได้เพียงแค่ 20 ต้นๆก็เท่านั้น หญิงสาวตกใจกับภาพเหตุการณ์ที่อยู่ตรงเบื้องหน้าของเธอเป็นอย่างมาก จากวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง ที่เธอได้นำน้องหมาออกมาเดินจูงเล่นเหมือนอย่างในทุกๆวันที่ผ่านมา กลับนำพาให้มาพบเข้ากับภาพติดตาที่น่าสยดสยอง แต่ทว่าหลังจากที่หญิงสาวผู้นี้สามารถตั้งสติของเธอได้แล้ว เธอจึงได้รีบนำเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ และเมื่อเจ้าหน้าที่นักสืบเดินทางมาถึงยังสถานที่ที่ได้รับแจ้ง ร่างของชายหนุ่มผู้น่าสงสารคนนี้ก็ได้ถูกระบุตัวตนว่าเป็นของชายวัย 22 ปีที่มีชื่อว่าเกรเบียลโควาลี ซึ่งพื้นเพเดิมของโควาลีนั้น เขาอาศัยอยู่ในประเทศสโลวาเกีย และเขาก็เพิ่งจะเดินทางเข้ามาอาศัยอยู่ในลอนดอนได้เพียงแค่ไม่นาน แต่ทว่าเจ้าหน้าที่นักสืบก็ไม่พบข้อมูลว่าโควาลีได้ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่กับผู้ใดในลอนดอน ผลสรุปจากการชันสูตรพลิกศพของเขา นักสืบพบว่าโควาลีเสียชีวิตจากอาการหัวใจวายเฉียบพลัน หรือจะเรียกสั้นๆว่าโอเวอร์โดส ด้วยเหตุนี้ เจ้าหน้าที่นักสืบจึงได้แจ้งข่าวไปยังครอบครัวของโควาลีที่อาศัยอยู่ในประเทศสโลวาเกีย แต่ทว่าหลังจากที่เหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปได้เพียงแค่3 สัปดาห์ หญิงสาวคนเดิมที่เป็นคนจูงน้องหมาไปพบร่างของโควาลีก่อนหน้านี้ เธอก็ได้ไปพบเข้ากับร่างของชายหนุ่มวัย 20 ต้นๆอีกคนหนึ่ง หลังจากที่ได้นำน้องหมาออกไปเดินเล่นยังสถานที่และเวลาเดิม ซึ่งที่สำคัญก็คือร่างของชายหนุ่มคนนี้ อยู่ในจุดเดียวกันกับที่น้องหมาได้นำทางเธอไปพบร่างของโควาลีเมื่อ3 สัปดาห์ก่อน ทั้งๆที่เธอนั้นเพิ่งจะลืมภาพเลวร้ายที่ติดอยู่ในหัวจากตอนที่ไปพบร่างของโควาลี แต่กลับต้องมาเจออะไรแบบเดิมซ้ำๆในสถานที่เดิมและเวลาเดิม ซึ่งไม่ว่าใครก็ตาม ถ้าหากว่าได้ไปตกอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกันกับหญิงสาวรายนี้ คนคนนั้นคงจะต้องมีอาการจิตตกเป็นอย่างมาก เพราะว่าภาพเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้น มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่ยากจะลืมเลือน บางคนอาจจะจดจำภาพติดตาเหล่านั้นไปตลอดชีวิตที่ยังเหลือเลยก็เป็นได้ และในทุกครั้งที่ย้อนกลับไปคิดถึงมันเพียงแค่ครู่หนึ่ง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ทั้งหมดณเวลานั้น มันก็จะหวนกลับเข้ามาภายในโสตประสาทโดยที่ไม่ทันจะรู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงกลิ่นรส หรือว่าความสะอิดสะเอียนทุกอย่างที่ถูกฝังจำลงไปภายใต้จิตสำนึก สิ่งเหล่านั้นก็จะโผล่กลับมาอีกครั้ง หลังจากที่หญิงสาวได้ทำการโทรแจ้งความแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นครั้งที่สองว่าได้ไปพบร่างของชายหนุ่มอีกคนหนึ่งในจุดที่เธอเคยพบเมื่อ3 สัปดาห์ที่แล้ว เจ้าหน้าที่นักสืบจึงได้รีบเดินทางมายังสถานที่เกิดเหตุนี้ในทันที แต่ทว่าหลังจากที่ได้ทำการตรวจค้นสิ่งของต่างๆที่มีอยู่ภายในร่างกายของชายหนุ่ม นักสืบก็ได้ไปพบเข้ากับจดหมายสั่งลาฉบับหนึ่ง ซึ่งถูกเขียนบันทึกเอาไว้ด้วยลายมือ และเนื้อหาที่ปรากฏอยู่ภายในจดหมายฉบับนั้น มีใจความได้ประมาณว่าแท้จริงแล้วเกรเบรียลโควาลีที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อ3 สัปดาห์ก่อนณจุดเดียวกันนี้ เป็นแฟนหนุ่มของเขา ซึ่งตัวเขานั้นมีชื่อจริงว่าแดเนียลวิทเวิร์ด วิทเวิร์ดได้สารภาพเอาไว้ในจดหมาย ว่าเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้โควาลีคนรักของเขาต้องจบชีวิตลง เพราะเนื่องจากการโอเวอร์โดส ด้วยเหตุนี้มันจึงทำให้เขานั้นเกิดอาการรู้สึกผิดบวกกับเสียใจด้วยภาวะซึมเศร้า และมันก็ค่อนข้างที่จะกัดกินลึกเข้าไปภายในจิตใจของเขาเป็นอย่างมากและมันก็มากเกินกว่าที่เขาจะทนได้อีกต่อไป มันจึงทำให้เขานั้นต้องการที่จะจบชีวิตเฉกเช่นเดียวกันกับโควาลีเพื่อเป็นการไถ่บาป หลังจากที่นักสืบได้อ่านเนื้อความทั้งหมดที่มีอยู่ภายในจดหมายฉบับนี้ พวกเขาก็ได้รีบทำการปิดคดีของโควาลีพร้อมกับวิทเวิร์ดลงในทันที เพราะสาเหตุนั้นสืบเนื่องมาจากว่าผลของการชันสูตรร่างของชายทั้งสองคนนี้ออกมาตรงกันอย่างเห็นได้ชัด นักสืบจึงได้ยึดข้อเท็จจริงนี้จากเนื้อความที่ได้พบในจดหมายของวิทเวิร์ด แต่ทว่าในท้ายที่สุดแล้ว เจ้าหน้าที่นักสืบในคดีนี้จะต้องได้รับบทเรียนราคาแพง จากการด่วนตัดสินใจเพียงแค่ข้อเท็จจริงที่ได้เห็นอยู่ตรงเบื้องหน้า เพราะว่าหลังจากที่เหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปได้เพียงแค่ไม่นาน ก็ได้มีผู้ที่โทรเข้ามาแจ้งความแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้ง ในช่วงเดือนกันยายนของปี 2015 ว่าได้พบร่างไร้วิญญาณของชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง อยู่ในสวนสาธารณะ ซึ่งติดกับสุสานที่หญิงสาวจูงหมาได้พบร่างของโควาลีและวิทเวิร์ดก่อนหน้านี้ และที่สำคัญก็คือชายคนนี้ เขายังเป็นหนุ่ม LGBTQ เหมือนกับทั้งสองอีกด้วย ซึ่งตัวตนที่แท้จริงของเขานั้นมีชื่อว่าแจ็คเทเลอร์ ชายวัย 25 ปีที่ทำงานเป็นคนขับรถยกสินค้า เทเลอร์อาศัยอยู่ในบ้านพ่อและแม่ของเขาซึ่งตั้งอยู่ในดาเกนแฮม ผลจากการชันสูตรร่างของเทเลอร์ออกมาในรูปแบบเดียวกันกับโควาลีและวินเวิร์ดทำให้ในเวลานี้ มีชายหนุ่ม LGBTQ ถึง 3 คนที่เสียชีวิตจากรูปแบบเดียวกัน แถมยังถูกทิ้งเอาไว้ภายในสถานที่เดียวกันอีกด้วย เมื่อมาถึงตรงนี้ มันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วว่าชายหนุ่มทั้ง 3 ได้ตกเป็นเหยื่อของ serial killer อย่างไม่ต้องสงสัย เพราะว่าทั้งที่มาและที่ไปของทั้ง 3 คนนั้นมีรูปแบบ pattern ที่เหมือนกันแทบจะทุกอย่าง หลังจากที่นักสืบพบร่างของเทเลอร์ พวกเขาก็เริ่มที่จะตระหนักได้ถึงสิ่งที่ผิดปกติ ที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ และสิ่งที่เจ้าหน้าที่นักสืบทำในเวลาต่อมา ก็คือการย้อนกลับไปค้นหาข้อมูลที่ผ่านมาในอดีต ว่าพอจะมีหนุ่ม LG คนไหนอีกบ้าง ที่มีจุดจบในรูปแบบเดียวกันกับโควาลีวิทเวิร์ดและเทเลอร์ จนกระทั่งในที่สุด นักสืบก็ได้ไปค้นพบว่าในช่วงเดือนมิถุนายนของปี 2014 ชายหนุ่มวัย 23 ปีคนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าแอนโทนีวอลเกต ถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ใกล้กับสถานที่ที่มีการค้นพบร่างของชายหนุ่มทั้ง 3 อีกทั้งสาเหตุการเสียชีวิตของแอนโทนีนั้น ก็จัดว่าอยู่ในรูปแบบเดียวกันอีกด้วย แต่ทว่าภายในคดีนี้ มีสิ่งหนึ่งที่นักสืบค่อนข้างที่จะรู้สึกผิดสังเกตเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าก่อนที่จะมีการค้นพบแอนโทนีวอลเกตนั้น เจ้าหน้าที่ได้รับสายโทรศัพท์จากชายปริศนาคนหนึ่ง ซึ่งโทรเข้ามาแจ้งเหตุด่วนยังหมายเลข 999 ว่าได้บังเอิญไปพบเข้ากับชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังล้มลงหมดสติอยู่ แต่ทว่าในตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพได้เดินทางไปถึงยังสถานที่ดังกล่าว ชายปริศนาผู้ที่เป็นคนโทรเข้ามาแจ้งกลับไม่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้ว เจ้าหน้าที่ได้พบเพียงแค่ร่างไร้วิญญาณของแอนโทนีวอลเกตก็เท่านั้น และนี่ก็เป็นบทสนทนาจากการโทรเข้ามาแจ้งเหตุฉุกเฉินในครั้งนั้น ถ้าอย่างไงท่านผู้ชมลองไปรับฟังกันดูนะครับ
Emergency ambulance, what's the address of the emergency?
Cook Street. There's a young boy looks like he's collapsed outside. I don't know.
Outside of which number?
47, 58.
Sorry?
47, 58, I think.
47 Cook Street.
Yeah.
What area?
Barking. It looks like he's collapsed or had a seizure or something. He's just always just drunk.
หลังจากที่ได้ฟังเทปบันทึกเสียงการโทรแจ้งเหตุฉุกเฉินในครั้งนี้ นักสืบได้ทำการค้นหาประวัติการโทรและแกะรอยจากสัญญาณโทรศัพท์กลับไป เพื่อต้องการจะรู้ให้ได้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนโทรเข้ามาแจ้งเหตุการณ์ในครั้งนั้น จนกระทั่งในที่สุด นักสืบก็สามารถทำการระบุตัวตนที่แท้จริงของชายปริศนาคนดังกล่าวได้ และชายคนนี้เขามีชื่อจริงว่า Stephen Port ณ เวลานั้น พอร์ตอาศัยอยู่ในแฟลตหมายเลข 62 ที่ตั้งอยู่บนถนนคุกสตรีท หลังจากที่สามารถยืนยันสถานที่อยู่ของ Stephen Port ได้แล้ว นักสืบจึงได้รีบเดินทางไปพบเขาในทันที เพื่อที่จะสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ในคืนที่เขาเป็นคนโทรเข้าแจ้งเหตุฉุกเฉินในช่วงเดือนมิถุนายนของปี 2014 ซึ่งเมื่อได้ฟังคำถามจากเจ้าหน้าที่นักสืบ Stephen Port ก็ได้ตอบกลับไปว่าในคืนนั้น เขาได้ไปพบเข้ากับแอนโทนีวอลเกตในระหว่างที่กำลังเดินทางกลับเข้าที่พักหลังจากที่เลิกงานออกมาในช่วงเวลากลางดึก ซึ่งในตอนแรกที่ได้เห็นแอนโทนีนั้น พอร์ตได้ให้การว่าชายหนุ่มคนนี้กำลังนอนหมดสติอยู่บนพื้นทางเท้าตรงประตูทางเข้าแฟลตของเขา เขาจึงได้พยายามที่จะปลุกแอนโทนีด้วยการตบเข้าไปที่ใบหน้าเบาๆหลายต่อหลายครั้ง แต่ทว่าก็ไม่มีวี่แววว่าแอนโทนีจะฟื้นคืนสติกลับมาเลยสักนิด และในตอนนั้นเองที่พอร์ตได้ยกหูโทรศัพท์เพื่อโทรแจ้งไปยังรถฉุกเฉินและบอกให้มารับแอนโทนี และหลังจากที่พอร์ตได้วางสายจากเจ้าหน้าที่รถฉุกเฉินด้วยความที่เขาเหนื่อยล้าจากหน้าที่การงาน พอร์ตจึงได้รีบเดินทางกลับเข้าที่พักโดยที่ไม่ได้รอให้รถพยาบาลมาถึง ทว่าหลังจากที่ได้ฟังคำให้การทั้งหมดของ Stephen Port เจ้าหน้าที่นักสืบก็ได้ทำการควบคุมตัวของเขาในทันที และที่เป็นเช่นนั้นมันก็สืบเนื่องมาจากว่า ก่อนหน้านี้นักสืบได้ติดต่อไปยังเพื่อนและคนใกล้ตัวของแอนโทนีวอลเกตก่อนที่จะเดินทางมาพบกับสตีเฟน ซึ่งในตอนที่ได้เดินทางไปพูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งของแอนโทนีนั้น นักสืบก็ได้ไปรับรู้ข้อมูลลับบางอย่างเกี่ยวกับชายหนุ่มคนนี้กลับมา ซึ่งข้อมูลที่ว่านั่นก็คือเพื่อนคนนี้ของแอนโทนีวอลเกตได้สารภาพแก่นักสืบว่า แท้จริงแล้วแอนโทนีนั้นเขาเป็นชายหนุ่มที่รับงานบริการเพื่อหารายได้เสริม และก่อนที่เขาจะเสียชีวิตจากอาการโอเวอร์โดสในคืนนั้น แอนโทนีได้รับการติดต่อว่าจ้างจาก Stephen Port ซึ่งทั้งคู่ได้รู้จักและพบเจอกันบนโลกอินเทอร์เน็ต แต่ทว่าก่อนที่แอนโทนีจะเดินทางไปพบกับสตีเฟนในค่ำคืนนั้น เขาได้บอกเล่าข้อมูลนี้ให้แก่เพื่อนสนิทฟัง พร้อมกับนำรูปถ่ายของสตีเฟนออกมาโชว์ให้เพื่อนดู เพราะเนื่องจากว่าเป็นห่วงในเรื่องความปลอดภัยของตัวเอง และหลังจากที่ได้ทราบข้อมูลทั้งหมดนี้ นักสืบก็พบว่าแท้จริงแล้ว ชายปริศนาผู้ที่เป็นคนโทรเข้าไปเรียกรถฉุกเฉินให้มารับแอนโทนีในค่ำคืนที่เขาเสียชีวิตนั้น นั่นก็คือ Stephen Port ชายคนเดียวกันกับที่นักสืบเพิ่งจะไปได้ข้อมูลมาจากเพื่อนของแอนโทนีนั่นเอง เมื่อรู้เช่นนั้น นักสืบจึงได้ทำทีเข้าไปสอบถามถึงแอนโทนีวอลเกตแก่ Stephen Port และในทันทีที่สตีเฟนอ้างว่าเขาไม่เคยรู้จักกับแอนโทนีมาก่อนเลยในชีวิต เจ้าหน้าที่นักสืบจึงได้ทำการควบคุมตัวของเขาในข้อหาบิดเบือนกระบวนการสืบสวนของเจ้าหน้าที่นักสืบในทันที เพราะเนื่องจากว่าเวลานี้ นักสืบรู้แล้วว่า Stephen Port กำลังโกหก และดูเหมือนกับว่าเขากำลังพยายามที่จะปกปิดอะไรบางอย่างเอาไว้ เมื่อสตีเฟนตกอยู่ในการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่นักสืบ หน่วยพิสูจน์หลักฐานก็ได้ทำการตรวจค้นสิ่งของทุกอย่างที่มีอยู่ภายในห้องพักของเขา ไม่ว่าจะเป็นการตรวจค้นข้อมูลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปหรือตรวจ DNA ตามจุดต่างๆ ถึงแม้ว่าในเวลานี้นักสืบจะมีหลักฐานมากพอที่จะนำมาใช้พิสูจน์บนชั้นศาลได้ว่า Stephen Port นั้นข้องเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแอนโทนีวอลเกต แต่ทว่านักสืบยังคงต้องการที่จะหาหลักฐานเพิ่มเติม เพื่อที่จะนำมาใช้พิสูจน์ให้ศาลเห็นว่า Stephen Port นั้นยังข้องเกี่ยวกับการเสียชีวิตของชายหนุ่มอีก 3 รายที่ถูกพบในบริเวณใกล้เคียงนี้อีกด้วย จนกระทั่งในที่สุดนักสืบก็ได้ไปพบเข้ากับภาพถ่ายของแจ็คเทเลอร์ ชายหนุ่มวัย 25 ปีจากดาเกนแฮมที่นักสืบคาดว่าเป็นเหยื่อรายสุดท้ายของ Stephen Port ซึ่งจากภาพถ่ายที่ปรากฏออกมานั้น เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเทเลอร์กำลังเดินอยู่กับผู้ชายที่ตัวสูงๆคนหนึ่ง ซึ่งเมื่อได้ลองสังเกตดูดีๆแล้ว นักสืบก็พบว่าผู้ชายตัวสูงที่ปรากฏอยู่ภายในรูปกับเทเลอร์นั้น ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เพราะว่าเขาคือ Stephen Port ชายที่กำลังถูกทางการสงสัยว่าเป็น serial killer และหลังจากที่ได้พบหลักฐานภาพถ่ายชิ้นนี้ สตีเฟนจึงไม่สามารถที่จะดิ้นหลุดจากข้อกล่าวหาทั้งหมดที่มีไปได้ เพราะว่าเขาเป็นคนสุดท้ายที่ถูกระบุว่ากำลังอยู่กับเทเลอร์ในขณะที่ยังมีลมหายใจ ด้วยเหตุนี้เจ้าหน้าที่นักสืบจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาแก่ Stephen Port อีกครั้งอย่างเป็นทางการ และในทันทีที่ข่าวการจับกุม Stephen Port ได้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น เจ้าหน้าที่นักสืบก็ได้รับแจ้งข้อมูลอีกมากมายจากชายหนุ่มหลายคน ที่ได้แจ้งเข้ามาว่าตนเองก็ตกเป็นหนึ่งในเหยื่อของ Stephen Port เช่นเดียวกับคนอื่นๆ ซึ่งวิธีการที่สตีเฟนนั้นมักจะใช้กับเหยื่อของเขา ก็คือการวางยาสลบในปริมาณมากพอจนทำให้หัวใจของเหยื่อหยุดเต้น พูดได้ว่าวิธีการที่สตีเฟนเลือกใช้นั้น มันเหมือนกันกับวิธีการที่เจฟฟรีย์ดัมเมอร์เคยใช้จัดการกับเหยื่อของเขามาแล้วก่อนหน้านี้ ซึ่งหลายคนในที่นี้ก็คงจะเคยผ่านหูผ่านตาชื่อของเจฟฟรีย์ดัมเมอร์มาบ้างแล้ว แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยรู้จักก็ลองไป search หากันดูนะครับ การพิจารณาคดีของ Stephen Port เริ่มต้นขึ้นในเดือนมิถุนายนของปี 2016 ณ ศาลโอลด์เบลีย์ ในวันนั้นอัยการได้เพิ่มข้อหาอีกมากมายให้แก่เขา ซึ่งโดยรวมแล้วพอร์ตถูกโยงเข้ากับชายหนุ่มมากถึง 11 คนด้วยกัน และในที่สุดการพิจารณาคดีของ Stephen Port ก็จบลงในวันที่ 23 พฤศจิกายนของปี 2016 ซึ่งในวันนั้นศาลได้ตัดสินว่า Stephen Port มีความผิดจริงในทุกข้อกล่าวหา และโทษที่เขาจะต้องได้รับจากการกระทำนี้ก็คือการจำคุกตลอดชีวิต ซึ่งนั่นก็หมายความว่าชีวิตที่เหลือต่อจากนี้ Stephen Port จะต้องใช้มันหมดไปกับการถูกขังอยู่หลังลูกกรงเพราะเนื่องจากว่ากฎหมายของประเทศอังกฤษนั้น ไม่มีการปล่อยตัวนักโทษที่ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต และหลังจากที่สิ้นสุดการตัดสินในครั้งนี้ เหล่าบรรดาญาติพี่น้องและเพื่อนๆของเหยื่อทั้ง4คนนี้ ก็ได้ออกมารวมตัวกันเพื่อฟ้องร้องต่อกรมตำรวจนครบาลแห่งเมืองลอนดอน ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยขาดตกบกพร่อง จนทำให้เกิดเหตุร้ายแรงตามมาในภายหลัง ซึ่งในที่สุดกรมตำรวจนครบาลแห่งลอนดอน ก็ต้องถูกชดเชยค่าเสียหายให้แก่ครอบครัวผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของ Stephen Port ในครั้งนี้ และนี่ก็นับได้ว่าเป็นอันจบเรื่องราวของชายที่มีชื่อว่า Stephen Port ซึ่งผมคงจะต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเหยื่อผู้ที่สูญเสียเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และในวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
Legion Forever!